ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมนี่กลับมาเจออีกครั้งสำหรับเกม Minecraft นะครับผมก็วันนี้นะฮะเราจะมาสร้างเครื่องเปลี่ยนตัวกันนะครับผมก็เปลี่ยนตัวยังไงนะฮะอย่างนี้นะฮะเรามีที่วางชุดอยู่ใช่ไหมฮะเรากดปุ๊บ มันก็จะเอา อีกอันออกมานะฮะพอเรากดอีกอันปุ๊บไอ้กดอีกครั้งมันก็จะเอาไอ้ตัวเดิมกลับมา อย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างนี้แหละนะครับ <laughs> สำหรับวงจรในวันนี้นะครับผมก็มีแค่นี้เองนะฮะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะเออก็ถือว่าไม่เยอะมากนะพอประมาณ ก็เนี่ยแค่ลากมาจากตรงนี้นะครับ เนี่ยมีแค่เนี้ย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างกันดีกว่านะครับ สำหรับวิธีการสร้างนะเราก็เริ่มจากการวาง sticky piston นะฮะเหมือนเดิมวางไปก่อนแล้วก็ slimeblock นะครับ แล้วก็ obsidian ปิดไว้นะฮะ อย่างนี้เอาปิดเท่าที่จำเป็นก็พอนะสามด้าน แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นมาสามบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะฮะ ทีนี้เราจะให้ ระดับที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะสมมุติว่าเรายืนระดับปกติพื้นดินอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราไปสร้างใน survival หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เราใส่วงจรใต้ดินใช่ไหมเราก็จะขุดลึกลงไปสัก จากระดับพื้นดินนะก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกบล็อกนะครับขุดลงไปนี่คือสมมุติว่านี่คือพื้นนะ จากนั้นระวาง sticky piston นะผมให้มันหันหน้าเข้ามาตรงนี้นะแล้วก็ข้างหลัง sticky piston เนี่ยจะวางเป็น redstone torch นะฮะ ให้มันเปิดตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ก็ใส่บล็อกไปนะฮะ เราก็อาจจะอุดอุดตรงนี้นิดนึงปิดวงจรหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็อาจจะวางเป็นปุ่มใช้เป็นปุ่มแล้วกันนะฮะ วางตรงนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราวางปุ่มไว้ตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะเริ่มสร้างวงจรจากตรงนี้นะครับบล็อกนี้ เราก็วางบล็อกมาต่อมา ลากออกมาเรื่อยๆนะฮะ ลากไปลักษณะอย่างนี้นะตรงนี้ ลากมาปุ๊บ แล้วก็ลงมาอีกนะครับ ขึ้นมาเฉียงมาอย่างนี้นะ ต่อบล็อกมาเรื่อยๆนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะก็คือเราเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลากลงมา ทีนี้เราก็วาง redstone นะครับ วางตามบล็อกที่เราวางไว้ฮะ แล้วก็ repeater นะครับหนึ่งอันตรงนี้ ไม่ต้องกดนะ repeater ไม่ต้องกด เราก็มาลองใช้ดูนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับกดปุ่ม อ่าเปิดปกตินะถือว่าใช้ได้นะครับวงจรตามนี้นะทีนี้ก็มาสร้างต่อกันนะครับสร้างต่อจากตรงนี้นะบล็อกนี้ เราวางต่อลงมานะฮะ ลาก redstone ลงมาปกตินะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจากตรงเนี้ยไปถึงบล็อก piston อันนี้นะครับ เราใช้เป็น repeater สักสามอันนะฮะก่อนถึง เพื่อที่จะตั้ง delay นะครับ เราอันแรกเรากดสักสามครั้งนะฮะอันที่สองกดสามครั้งเหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายกดหนึ่งครั้งพอนะครับ แล้วก็ต่อ redstone ธรรมดาเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะตั้ง delay ให้เวลาเปิดของอันเนี้ยกับเวลาเด้งขึ้นมามันสัมพันธ์กันนะครับ ก็เสร็จแล้วนะสำหรับวงจรนะครับ แค่นี้เองนะฮะที่เรามาดูว่าเสร็จจริงหรือเปล่านะว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราจะลองกันตัวอะไรดี เอาเป็น zombie pigman แล้วกันนะครับ กับ creeper นะ ก็อย่าลืมที่จะอุดตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะเดินออกมาได้นะฮะอุดตรงนี้ด้วยนะฮะข้างล่างจะใส่เป็นตัวอะไรดี ข้างล่างใส่เป็น zombie pigman แล้วกันนะครับอ่ะ creeper เดียว creeper วางไปนะฮะแล้วก็ข้างบนเราจะใส่เป็น zombie pigman นะครับ ลองกดปุ่มดูนะฮะนี่ก็จะสับกันขึ้นมานะครับ กดอีกที ก็จะสับขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จบไปหนึ่งคลิปนะสำหรับวันนี้นะครับ ผมสำหรับเครื่องเปลี่ยนตัวนะฮะก็เป็นอะไรที่ไม่สร้างยากเกินไปนะครับ ง่ายๆนะสามารถสร้างใน Survival ได้นะครับ ก็อาจจะเอาไว้เปลี่ยนชุดอะไรงี้นะฮะเป็นต้นนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ